กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยเลยมากรีดแถวนาผุใหญ่ไพรอยู่ สน.หนองสะพัง โอเคนะครับนะ สวัสดีตอนค่ำแลงครับผมนะ โอ้ย รำมงรำบากเหลือเกินครับผมนะ โอ้ย หยาดน้ำซะเนาะ นี่ครับนะ รับจ้าง เขาเรียกว่าอะไรนี่นา เขาเรียกว่าตัดต้นไม้แต่งสวนครับผม เขาเรียกว่าแต่งสวนนี่ครับเนาะ ทำมันสะอาดหูสะอาดตานี่ครับ คุณนายเตยครับสั่งผมไว้ นี่ครับ เรามาเหมางานนะผมเนาะ หลังจากทำเสร็จก็ โอ้ นี่มาคุณมาดูงานครับ มาดูงานเนาะ มันก็เลยมาสักหน่อย สักหน่อย สักหน่อยฝั่งนู้นครับเนาะ ตัดเฉพาะต้นอย่างนี้ครับ นี่ ประมาณนี้นี่ครับ ยงหญ้านี่ไม่ต้องครับผมเนาะ เราจะได้เวลาเรามากรีดยางมันจะได้เดินง่ายเขาบอกครับ นี่แหละให้มันสะอาดหูสะอาดตาหน่อยนึง น่าจะเบิดนี้ ไม่ใช่หมดนี้ก็ประมาณสัก ถ้าใช้เวลาเต็มที่ก็สัก 5 วันนะครับเนาะ คงจะเสร็จครับผม นี่แหละ โอ้ มันไม่ได้ยากอะไรมากมายครับ มันไม่เหมือนรายวันครับผม เหมาครับเนาะ นี่ละ <laughs> โอ้ย โพดโพ โพดโพนี่ครับเนาะ อ๋อ ก็ไม่เท่าไหร่นะแค่นี้นะ หนักกว่านี้ก็ทำมาแล้วผม โอ้ย นี่นั่นนะ เขาว่ารูปกันหล่อหากินกับหมาซีก็แซ่บกว่ามันผมนี่ครับ เบิดมันเป็นหน่อยก็ได้ นี่ครับนะ ดูกัน ดูกันนะ วันนี้จะขอตัวก่อนนะครับ เรามาดูงานช่วงบ่ายประมาณบ่าย 4 ครับ นัดกันไว้ตั้งแต่เช้าพอดี พอดีเดินไปหาย่ายายครับผม เขาเลยบอก เอ๊ะ ตัดอะไรจักหน่อยแน่พะนะ ก็เลยตัดไปครับ ตัดต้นไม้สักต้นหนึ่งนี่แหละ แกก็ให้มา 100 บาท โอ้ย น้ำตาจะไหลหลั่งครับเนาะ โอเคนะครับนะ เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวการตัดต้นไม้ หรือเขาเรียกว่า ที่เขาเรียกว่ากรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยเลยมากรีดแถวนาผุใหญ่ไพรอยู่ สน.หนองสะพัง <laughs> นี่ครับนะ โอ้ย เดี๋ยวตัดเสร็จก็จะได้กรีดครับผมเนาะ ถ้าตอนกรีดแกบอกจะให้เป็นรายวันครับ โอ้ยนะ ได้อยู่ ได้อยู่ อยู่บ้านนอกก็มันต้องทำเป็นลงเวลาครับ อันนี้เราทำรับเหมาครับ แกบอกทำไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็จะเบิกตังค์ทุกวัน <laughs> นี่ครับส่วนนะ <laughs> ผมทำงานเอาตังค์ ไม่ได้ทำงานเอาหน้าเหมือนคนอื่นครับ <laughs> โอ้ย น้ำตาจะไหล โอเคนะครับ นอนหลังจากนี้ผมจะไปหาหนูครับเนาะ หารายได้เสริมครับ กิโลละ 300 บาท ขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจครับผม มื้อเช้าก็ได้สองเมล็ดครับเนาะ สองตัวน่าจะโลกว่าได้ครับ นั่นก็ปาไปแล้ว 300-400 ครับ โอ้ย น้ำตาจะไหลหลั่ง ไม่รวยตอนนี้สิไปรวยตอนใดล่ะพี่น้องแมว สวัสดีผีจับหำครับผม